ปลาหรืออะไรวะ อู้อู้ปลาครับ สวัสดีครับนะนะนะครับเช้านี้เราก็มาอยู่ข้างคลองนะครับนำมาเทส หัวเชื้อใหม่นะครับนะอ่า แล้วก็ หมายก็เป็นคลองนะครับคลองสามนะครับนะ ตรงซูซูกิตรงข้ามปั๊มคาเทคนะครับ คันนะครับนี่ครับไปรื้อของเก่ามานะครับพอดีคันหน้าดินอีกคันหนึ่งหายนะครับนะ หายนะครับโคตรเสียดายเลยเนี่ยไปหารื้อของคันเก่าตกหน้าดินมานะครับคันของ ของไลเวนเดอร์นะครับนะ เอ่อไลเวนเดอร์นะครับ เอส พี แปดศูนย์สองนะรุ่นนี้เกินสิบห้าปีนะครับของเก่าแก่เลยนะครับผมนะ นี่รอกก็ เป็นของชิโมโน่นะครับนะชิโมโน่ เอ่อ เอส เอ สองพันนะครับนะของเก่าโอเคตามไปลุ้นกันครับจะได้ตัวหรือเปล่าครับผม บรรยากาศวันนี้นะครับนะพอดีฝนมันตกนะครับน้ำก็ไหลแรงนะครับฝุ่นด้วยนะครับผมเอ้าเอ้า เห็นที่ปลายคันไหมครับ ตีไปแล้วฮะไม้หนึ่งนะครับผม สังเกตดูที่ปลายคันเบ็ดนะครับ เมื่อกี้เหมือนเหมือนมันกระตุกกระตุกนะครับผม จะหลอนหรือเปล่าหรือว่าขยะ ขยะพัดมานะครับ น้ำไหลแรงมากครับวันนี้ ไม่ขยะก็ปลากินแล้วครับผม ถ้ามันปลายคันมันกระตุกจึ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 ก ปลาครับแต่ถ้าขยะจะลากเบ็ด ลากเบ็ดแบบไม่มีจังหวะนะครับผม นะฮะนี่อย่างนี้ปลาครับผมปลาปลาครับ เอาละครับ อึ๊บจับคันให้มั่นนะครับผม รอบนี้คันหน้าดินนะครับ หรือว่าขยะวะเนี่ย ไม่เห็นมันจะสู้เลยฮะ ไม่ดึกไม่ดักเลยฮะ อ้าว ไม่มีอะไรเลย สายตึงๆครับ วัด วัดเอาขยะแน่เลยเนี่ย โอ้โหอะไรวะ หนืดๆนะครับมันดึกดักดึกดักอยู่นะครับผม ปลาหรืออะไรวะ อู้อู้ปลาครับ โอ้โหวิ่งโอ้กินนิ่มมากเลย แต่ไม่รู้ปลาอะไรครับ โอ้สวายเย็ดโด โอ้ใหญ่ด้วย เย็ด โอ้กินนิ่มมาก เห็นไหมท่านผู้ชมแต่มันกินนิ่มจริง อือ ผมยังไม่คิดว่าสวายกินเลยอ่ะ โอ้กินแบบนิ่มๆเลยครับ โอ้ลงกระเพาะแน่เลยเนี้ย โอ้โหโอ้โห วิ่งปื๊ดครับ ยังไงล่ะครับ ไม้ไม้แรกก็โดนซะแล้วครับผม โอ้โห ขันนอนดีด้วยนะหมาป่าครับ มา มา เอากันให้หมดไปข้างหนึ่งนะครับผม เราจะไม่รีบนะครับเราจะเล่นเรื่อยๆครับสวายนะ ประสบการณ์เรามีนะครับนะ ก็ การเล่นสวายนะครับนะ ยิ่งบางคนนะครับ เขาเรียกว่า รีบอัดปลาขึ้นฝั่งนะครับนะ หารู้ไหมว่าสวายอ่ะ aftershock สุดๆนะครับผมนะ ไปเอาเขาขึ้นฝั่งโดยที่เขายังไม่หมดแรงนะครับถ้าเขาไม่หงายท้องนะครับบอกไว้ก่อนนะครับถ้าหัวเขาขึ้นฝั่งเมื่อไหร่นะครับ ถ้าโผล่มาปุ๊บถ้าเขาตั้งหลักได้นะครับ กระชากทีนี่คือบอกบอกไว้เลยนะครับ ขาดครับ ไม่ขาดก็คันหักแล้วครับ ถ้าสายดีจัดก็คันหักครับผม เอาจนนี่แหละ เนี่ย จนเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าเขาไม่ไหวคือจะมาในลักษณะประมาณว่า ปลาจะประมาณว่าจะหงายหงายท้องมานะครับนะอย่าพึ่งไปอัดมันนะครับ นะ เนี่ย เห็นไหมฮะ แล้วเขาก็จะ นอนนิ่งนะครับผม จากนั้นถ้ามีสวิงก็ใช้สวิงนะครับแต่ผมไม่มีนะครับผมก็จะเอา gripper นะฮะ ค่อยๆเกาะ แล้วก็ ค่อยๆลาก ลากขึ้นมานะครับผมนะ เอ๊บ มา โอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ไม่เล็กนะครับผม สุดยอดครับ นี่ ให้ดูคันกันลอกก่อน ผลงานผลงานเป็นไงเปิดซิงประเดิมเนี่ยครับผม โอ้โห นี่นี่ ดูก่อนครับ ไลเวนเดอร์นะครับนี่ หมาป่าครับผม ใสสวยครับ สุดยอด